มีไม่เป็นไร
แล้วแต่
แต่อยากให้บอกให้พวกคนรู้ไว้ว่า
จะเฝ้ารอเรื่อยไป
ถ้าไม่มีนิ่มกูตายแน่
เพราะว่าใจ ของเธอ จะมีฉันหรือเปล่า มีความลับ
อ้าวขอ
เคยถามกูไหม โอ้ยงาน
เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้
กูบอกมันเลยแล้วเว้ย
อันความรักคราวนี้ไม่มีหรอก
ไม่คุย
ถึงจะน็อกเท่าไหร่ก็ไม่ว่า
กูยัง
ถึงจะมีคราวเดียวก็ต้องคา
เธอได้
เลี้ยวถามเขาว่า คืนนี้ไปด้วยกันไหม
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยัง
มองจอกนั่นแหละ
ผมมันก็แค่ไอ้หนวดเขี้ยว สำหรับผมไม่ได้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา
เป็นความลับที่อยู่
แต่คนสลับวันนี้ที่ทำให้เรานั้นต่างกันมา
ได้อย่างไร
เลี้ยวบอกว่า นิ่มอยุเสยไอายสิไปหา
มองจอก
มึงมีเองดิมึงเปลี่ยนเพลงเลย
เฮ้ยมึงอย่าแบกกูนะเว้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย